ครับก็กราบขอบคุณทุกท่านนะครับเชิญคณะหนังตะลุงนะครับทุกคณะที่มานะครับประชุมกันตรงนี้หนึ่งครั้งนะครับ ก็กราบขอบพระคุณนะครับคุณสมหมายชิดชื่นนะครับที่มาเป็นตัวแทนนำพิธีของพวกเราถือว่า เป็น ตอนนี้นั้นก็ถือว่าเป็น ศิลปินอาวุโส นะครับท่านหนึ่งแล้วก็โดยเฉพาะวันนี้นั้น คุณภูวินนะครับแล้วก็ได้มาด้วยนะครับและครูชัยนาทก็อีกหลายๆท่านนะครับ
ทุกท่านนะครับกราบขอบคุณครูครับขอบคุณครับนะครับ ก็ผมก็อาจจะได้เห็นกันบ้างเมื่อสองปีที่แล้วนะครับ ผมเป็นชื่อหนึ่งนะครับหรือนิมิตเนี่ยนะครับเป็นประธานมูลนิธิหุ่นสายเสมาจริงๆผมเป็นคนรักหุ่นคนหนึ่งนะครับถามว่าผมเริ่มรักหุ่นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ตอบได้เลยตั้งแต่เด็กอนุบาล ครั้งแรกที่ผมได้เห็นหุ่นแล้วผมก็หลงไหล แล้วผมก็เดินดูหุ่นไปเรื่อยเลยนะครับผมเริ่มเรียนหุ่นครั้งแรกคือเรียนหุ่นกระบอกก่อน นะครับก็คือมีผมเป็นศิษย์ครูชื้นคุณแก้วนะครับแล้วผมก็เริ่มมาจับเรื่องหุ่นสายแต่ในเรื่องหนังตะลุงและหนังใหญ่นั้นต้องบอกว่า มีความผูกพันบางอย่างที่เกิดขึ้นกับตัวผมตลอดมานะครับ เรื่องบางเรื่องที่ผมเองก็เข้าใจได้ว่ามีบางสิ่ง เช่น ผมได้เคยไปที่วัดสว่างอารมณ์นะครับ แล้วก็ครูก็ยกตัวหนังฤาษีให้ ซึ่งณปัจจุบันนี้หนังปู่ฤาษีที่วัดสว่างอารมณ์ผมก็ยกมาให้ไว้กับทางวัดน้องวัดทองพันไทย เพื่อให้เขาได้บูชานะครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งมีหนังตะลุง สองตัวนะครับ ไปที่บ้านผม คำว่าไปที่บ้านผมคือไปอยู่หน้าบ้านผมโดยที่ไม่รู้ว่ามาจากไหน นะครับ ก็เป็นความผูกพันบางอย่าง ผมเปิดมูลนิธิด้านหุ่นไม่ใช่เพราะเพื่อหุ่นไสแต่เพื่อหุ่นทั้งหมด โดยเฉพาะเราดูแลหุ่นเยาวชน เนื่องจากว่าเราอยากให้หุ่นเยาวชนสืบสานรักษาไปจนเป็น
สวัสดีครับพบกับหมู่สองของสวัสดีครับ
ผู้ที่จะเป็นผู้ดูแลอนาคตต่อไป
จากงานคือคือ
จากรุ่นของเรา
คือทดสอบ
ถ้าไม่มีใครดูแลนะครับอาจจะมีหน่วยงานดูแลบ้าง
ทดสอบหนึ่งสองสาม
ไม่ดูแลบ้าง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเสวนา
แต่ หนังเหล่านั้นจะต้องดำรงอยู่ต่อ
หนังสือประจำจังหวัดเพชรบุรี
และต้องมีผู้สืบสานต่อ
สองหนึ่งสองสามสี่ห้า
ผมเป็นผู้ที่ไปศึกษาแล้วก็ขอให้ทางกระทรวงวัฒนธรรมทำบันทึกเพื่อปรับเรื่องประวัติศาสตร์หุ่นไทยใหม่
คือคือทดสอบ ทดสอบสวัสดีครับ
เดิมทีเขาจะเล่าว่ามีหุ่นหลวงหุ่นกระบอกหุ่นละครเล็ก
ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเสวนา
หุ่นวังหน้า แล้วหนังตะลุงหนังใหญ่จะแยกออกมาเป็นกลุ่มหนัง ในปัจจุบันนั้นก็คือบันทึกใหม่ว่ามีทั้งหมด เก้า อย่าง หุ่นหลวง หุ่นกระบอก หุ่นวังหน้า หุ่นละครเล็ก หนังตะลุง หนังใหญ่ หนังบักตื้อ และหุ่นร่วมสมัย นะครับ เพื่อให้ภาครัฐให้ความสำคัญต่อการดูแลทำนุรักษาศิลปะ ผมมาที่นี่เพราะว่า ผมรู้จักอาจารย์แสรักนานแล้วนะครับ ตั้งแต่ทำโครงการเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างคณะเยาวชนเนาะเครือข่ายเยาวชน แล้วก็ยังดีใจที่อาจารย์ก็ยังคงสืบสานรักษา และผมก็ได้ตื่นเต้นว่าเพชรบุรีมีหนังตะลุงมากมายก่อนหน้านี้ทราบว่าเกือบ ห้าสิบ คณะเลยใช่ไหมครับ แล้วก็ยังคงทำรงรักษา สิ่งที่ผมมองเห็นในฐานะคนมูลนิธิคือ พูดถึงหุ่นเราจะติดคำว่าหุ่นกระบอก พูดถึงหุ่นเราจะนึกถึงหุ่นละครเล็ก พูดถึงหุ่นหนังตะลุงเราจะนึกถึงภาคใต้ ผมก็บอกว่าที่ในประเทศไทยนั้นมีหลากหลาย เพชรบุรีก็มี จริงๆระยองก็มีหนังตะลุง ทางอีสานก็มีหนังบักตื้อ เราจะต้องทำให้คนรู้ให้ได้ว่านี่คือหนังตะลุงเพชรบุรี นี่คือหนังตะลุงทางด้านหนังบักตื้อทางอีสาน นี่คือหนังตะลุงอีกหลายๆที่ ได้ศึกษาแล้วว่าทางภาคใต้มีมากถึง ห้าร้อย กว่าคณะ นั่นหมายความว่าประเทศไทยมีศิลปะหนังตะลุงที่ถือได้ว่าเยอะมาก เยอะที่สุดในโลก ใช้คำนี้เลยครับ เพราะเนื่องจากผมเป็นคนทำเทศกาลหุ่นนานาชาติ ผมก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้แล้วล่ะ เราต้องทำให้โลกรู้ว่านี่คือศิลปะที่คนไทยรักษาสืบสานไว้ แล้วยังคงดำรงยั่งยืนอยู่ เมื่อสองปีที่แล้วที่จัดหลายคนอาจจะยังไม่แน่ใจหรือไม่เข้าใจว่าเอ๊ะผมทำอะไรอยู่ ผมเป็นคนทำงานมูลนิธินะครับ โดยที่ ทีเซป สนับสนุนว่าให้จัดกิจกรรมนะครับ ประชุมนิทรรศการ นี่คืองานของ ทีเซป เราจึงเห็นว่าครั้งที่แล้วมีการประชุม งานของเราไม่ใช่งานเทศกาลแบบบันเทิง แต่เป็นเทศกาลเพื่อส่งเสริมให้คนรู้รักเข้าใจศึกษาให้มากที่สุด อันนี้คืองานของ ทีเซป และงานของมูลนิธิ เพราะฉะนั้นถ้าเห็นในตารางอาจจะสงสัยว่าทำไมเต็มไปด้วยสัมมนานะครับ เราไม่ได้เป็นการเน้นเรื่องว่าจะต้องมีการแสดงเพื่อแสดง แต่แสดงเพื่อให้เข้าใจ ให้รู้ให้รัก ให้สามารถที่จะศึกษาและสืบสานได้ ในการจัดปีนี้นะครับ เราถือว่าเป็นครั้งที่สอง เราใช้ว่าเพชรบุรีเมืองหนัง ยังคุยกับน้องที่วัดบ้านดอนเมื่อวานอยู่เลยว่า เอ้ยอย่าน้อยใจนะ ไม่ใช่เมืองอื่นไม่เป็นเมืองหนังนะ เป็นเมืองหนังกันทั้งนั้นล่ะ แต่เราต้องการจะบอกตรงนี้ก่อนว่าให้คนเพชรบุรีได้ยินได้รับได้รู้รวมทั้งคนข้างนอกว่าเพชรบุรีก็เป็นเมืองหนังเช่นกันนะครับ แล้วหนังตะลุงที่มีจำนวนมากนั้น เรารู้กันว่าเราจะมีการใช้เพื่อเอ่อ เอ่อไหว้ครูบ้าง ใช้เพื่อแก้บนบ้าง เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งก็คือคนที่จะดูเนี่ยเขาจะเริ่มห่างเหิน เราก็เลยรู้สึกว่าทำไงเขาถึงจะกลับมาดู ดูให้ได้ดูให้รู้ดูให้เป็นนะครับ เทศกาลตัวนี้ก็เลยเข้ามาทำงานที่ประสานทั้งสองอย่างก็คือให้เข้าใจว่าครูสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนังตะลุงหนังใหญ่นั้นเราทำเพื่อเชิดชูบูชาครู อย่างที่รู้กันว่าเมื่อสองปีที่แล้ว ต่อให้ไม่มีคนดูเราก็เล่นยันยันเช้าได้ยันเที่ยงคืนได้เพราะเราบูชาครูนะครับ แล้วก็แก้บนด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นในปีนี้เราก็เลยจัดสิ่งที่เรียกว่าการเล่นหุ่นเนี่ยกระจายไปในพื้นที่เมืองนะครับ จุดที่เราแสดงก็คือว่าจะมีจุดถนนดำเนินเกษมนะครับ ที่เราจะปิดจริงๆแล้วได้คุยกับทางภาครัฐว่าขอให้ปิดทั้งถนนได้ไหม เนื่องจากว่ายังมีการสื่อสารที่ยังจะต้องพยายามสื่อสารกันก่อน อันนี้จึงเป็นการปิดครึ่งถนนนะครับ แต่เราจะมีโรงหนังตะลุงเนี่ยลงไปอยู่บนถนนดำเนินเกษมครึ่งครึ่งถนนเลย ขวางเลย และทุกโรงจะมีเก้าอี้ ไม่ใช่เป็นการตั้งและแบบว่าเล่นไปแล้วใครก็เดินผ่าน ทุกโรงจะมีเก้าอี้ และทุกโรงจะเก้าอี้ผู้ชมนะครับ และก็ทุกโรงจะมีร้านรวงต่างๆ ที่ขอจองกันแล้วว่าขอร่วมอยู่ในจุดที่ทุกโรงแสดง เพื่อที่เราจะได้สร้างลักษณะของการมีส่วนร่วมว่าให้มาดูหนังรู้จักหนังกันเถอะนะครับ ตรงนี้จะมีห้าโรงเล่นในทุกๆวันเริ่มตั้งแต่เวลาหนึ่งทุ่มตรง นะครับ ถัดโรงหนังเนี่ยเข้าตั้งได้ เราก็ใช้เวลาตั้งไปเรื่อยเลยนะครับ แล้วก็ขึ้นแสดงช่วงประมาณทุ่มหนึ่ง ถ้าเกิดเสร็จหรือไม่เสร็จไม่กังวลใจนะครับ ไม่จำเป็นต้องแบบกดปุ่มหนึ่งทุ่มตรงเล่นพร้อมกันนะครับ เอาที่คิดว่าถึงเวลาที่เราพร้อมที่จะแสดง แต่ว่าเริ่มโดยประมาณประมาณหนึ่งทุ่มตรง เนื่องจากว่าเป็นการแสดงกลางชุมชนนะครับ ที่เราต้องการสร้างกระบวนการรับรู้ให้คนดูหนังให้เป็นต้องใช้คำนั้น เราจะแสดงตั้งแต่ทุ่มหนึ่งถึงประมาณสามทุ่ม ปกติบางทีเล่นถึงเที่ยงคืนใช่ไหมฮะ ถึงเช้าก็มี อันนี้เราจะถึงสามทุ่มก็คือเป็นเวลาพอดีพอดีนะครับ ก็คือให้คนได้รับได้รู้ได้รู้จักได้เรียนรู้นะครับ หัวใจสำคัญอยากให้ครูในหนังทุกท่านเวลาที่มีคนมารอดูก็คือว่าบางทีก็อาจจะอยากเข้าไปพูดคุย ขอความรู้ช่วยให้ความรู้เขาหน่อย นะครับ ว่าหนังตะลุงที่มีอยู่เป็นหนังตะลุงของเพชรและมีตัวละครเฉพาะมีการสร้างสรรค์ที่เป็นฝีมือเนี่ยที่ครูสร้างที่มีความหลากหลาย ต้องให้เขาดูให้เป็น จากประสบการณ์ที่ผมทำมูลนิธิมายาวนานถึงวันนี้คือไม่เฉพาะหนังตะลุงหนังใหญ่นะครับ มีคนเป็นจำนวนมากดูหุ่นไม่เป็น เพราะฉะนั้นพอเขาดูหุ่นไม่เป็นเนี่ยเขาก็จะแบบคือเคยดูแต่คอนเสิร์ตเคยดูแต่อะไรอย่างเงี้ยผมก็จะต้องมีการสาธิตก่อนอธิบายก่อนบอกเล่าก่อนเพื่อให้เขาดูให้เป็น นะครับซึ่งตรงนี้นำมาสู่กิจกรรมในสามวันนี้ว่าทำไมถึงมีโปรแกรมแบบนี้ กิจกรรมทุกอย่างออกแบบมาเพื่อให้คนมาเที่ยวเทศกาลครั้งนี้ดูหนังให้เป็น แต่เราบวกวิธีการก็คือบวกหนังสือเข้าไปด้วย บวกหนังภาพยนตร์เข้าไปด้วย วันนี้นะครับก็คือช่วงบ่ายสองโมงเรียนให้ทราบก็คือว่าที่นี่จะมีนักเขียนก็คือครูมนัสจันยง ครูมนัสจันยงเป็นผู้เขียนหนังสือเรื่องครูแก่ นะครับ ซึ่งจะมีการสัมมนาที่บ้านครูมนัสเลย หัวใจหลักเลยคือเราเชิญสายหนังสือแล้วก็อาจารย์ชมัยพรศิลปินแห่งชาติมา เพื่อช่วยให้การคุยครั้งนี้โฟกัสไปที่ครูมนัสจันยงและงานเขียนครูแก่ เพราะว่าครูแก่เป็นตัวละครในหนังนะครับของทางเพชรบุรี ให้คนรู้จักกิจกรรมทุกตัวจะถ่ายทอดสดหมดมีการทำสารคดีเนื้อหาเพื่อขยายข้อมูล ดังนั้นในระหว่างการจัดอาจจะมีผู้คนเข้าไปขอสัมภาษณ์ขอข้อมูลนะครับ รบกวนให้ข้อมูลด้วยนะครับ แล้วก็อย่างที่ได้เรียนให้ทราบบอกน้องฟลุกไว้บอกว่าเราได้เตรียมผนังไว้นะครับ ที่จะขอตัวหนังของครูนะครับของแต่ละคณะมา จัดเป็นนิทรรศการไว้ที่นี่ด้วย เพื่อให้คนที่มาเนี่ยได้รู้จักว่าที่เพชรบุรีมีนายหนังคณะไหนบ้าง อันนี้ได้เตรียมไว้แล้วนะครับ ระหว่างงานค่อยๆทำก็ได้ ติดตั้งไม่ทันไม่เป็นไร เราไม่ได้ทำเทศกาลเป็นอีเวนต์บอกไว้เลยนะครับ เทศกาลเป็นกิจกรรมที่จะทำต่อเนื่องทีเซปสนับสนุนไปเรื่อยๆ ระหว่างปีจะทำกิจกรรมย่อยๆอะไรก็ได้ เราไม่ได้ทำอีเวนต์ มีคนถามบอกว่าก็คงมาทำแล้วก็ทิ้งไป แล้วก็คงไม่ได้ดูแลอีก ผมกล้าบอกว่าผมเป็นมูลนิธิ มูลนิธิได้รับโครงการมาเพียงแค่นิดเดียวแต่มูลนิธิผมใช้คำว่าเราดูแลกันทั้งชีวิตนะครับเครือข่ายหุ่นเยาวชนหลายๆเครือที่เราทำงานอยู่ด้วยกันอย่างเช่นมหาสารคามหุ่นกระติบข้าวเหนียววัดบ้านดอนเนี่ยเราก็ดูแลกันไปเรื่อยๆตรงนี้เราคิดว่ามันเป็นเรื่องสำคัญนะครับทีนี้ในส่วนของกิจกรรมเรื่องครูแกขออนุญาตพอดีพูดข้ามไปนอกเหนือจากการคุยเรื่องหนังสือเวลาสี่โมงครึ่งนะครับวันนี้ถ้าว่างนะครับครูหนังเรียนเชิญก็คือจะมีการคุยที่ห้องนี้ผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องครูแก่นะครับจะมานั่งคุยด้วยรวมทั้งนักแสดงที่แสดงเรื่องครูแก่คุณอนุกูลคุยไปก่อนหน้านี้แล้วเขายอมรับตามตรงว่าเขาไม่ทราบว่าเป็นหุ่นเพชรบุรีหนังก็เลยเป็นหนังใต้นะครับเราพยายามที่จะหาภาพยนตร์นี้ให้ได้เพื่อจะมาฉายที่เป็น master เพิ่งได้รับข่าวดีเมื่อวานนี้เองว่ามีหนัง master อยู่ที่พัทลุงแล้วก็มีพี่ <coughs> รัฐซึ่งเป็นคนภูเก็ตขับรถมาที่พัทลุงเอาฟิล์มมาส่งให้เราเมื่อสักครู่นี้เองเพราะฉะนั้นนี่จึงเป็นหนังประวัติศาสตร์ปรบมือได้ครับถ้าปรบมือ <coughs> โอ้ทำไมทำไมถึงจะพูดอะไรก่อน
ครับเอ่อรบกวนหน่อยหนึ่งว่าถ้าลงว่ามีสัมมนาเรื่องครูแกคนที่จะรู้เรื่องมากที่สุดก็ต้องเป็นลุงชัยนาทน่าจะมาร่วมเพื่อเล่า
กลับเรียนเชิญนะครับ
เพื่อเล่าให้ฟังครับเพราะว่าลุงชัยนาทเนี่ยจะรู้ว่า
ครับ
ความเป็นไปเป็นมายังไง
ครับ
ต้องต้องเล่าให้ฟังครับว่าว่าทำไม
ครับ ครับ ครับ
ไอ้แก่เนี่ยถึงหายกลายมาเป็นไอ้กา
อ่า
มันมีเรื่องมีราวเนี่ยครูจะเล่าได้
ครับ
ไอ้พวกผมเนี่ยรุ่นหลังๆเนี่ยมันจะเล่ากันไม่ได้
ครับ
ไม่รู้ไม่หมด
เรียนเชิญเลยครับ <laughs> นะครับ
ได้ครับ
หัวใจสำคัญของการจัดสัมมนานะครับอย่างที่เรียนให้ทราบไม่ใช่อีเวนต์ฮะมานั่งคุยสบายๆแล้วเราก็จะบันทึกข้อมูลกันไว้ไม่ได้กังวลใจว่าจะมีใครมาฟังเราเยอะแยะเรานั่งคุยกันห้าหกคนก็ได้นะครับเพราะเราต้องการการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับก็คือสี่โมงครึ่งแล้ววันนี้หนึ่งทุ่มตรงนะครับเอ่อถ้าเกิดในหนังท่านใดไม่ได้แสดงนะครับหรือแสดงแล้วจะย่องไปดูก็ได้หนังครูแกภาพยนตร์ก็จะฉายด้วยเครื่องฉายแบบโบราณแบบฟิล์มเลยนะครับเปลี่ยนเนื้อเปลี่ยนม้วนกันไปเรื่อยๆหกม้วนต่อหนังกันไปเรื่อยๆฉายแบบโบราณเลยและนี่คือประวัติศาสตร์หนังชิ้นเดียวที่ยังเหลืออยู่เป็นภาพยนตร์ไทยที่มีพูดเรื่องหนังตะลุงนะครับหลังจากนี้จริงๆเราคุยกับหอภาพยนตร์แล้วบอกว่าหอภาพยนตร์ได้โปรดเอาเรื่องของหนังตะลุงหรือหนังใหญ่เข้าไปบรรจุได้ไหมเป็นส่วนหนึ่งของการที่ต้องยกย่องเชิดชูนะครับอันนี้ก็จะมีกิจกรรมที่ที่น่าสนุกตรงนี้นะครับแล้วก็รอบๆนี้ก็จะมีวัฒนธรรมการแสดงต่างๆหลากหลายนะครับวันที่สี่ตอนเช้าเรียนเชิญอีกถ้าสะดวกเราได้วิเคราะห์กันแล้วว่าคนดูหนังใหญ่หรือหนังตะลุงเป็นจำนวนมากที่ดูตัวละครไม่ออก เช่นมีภาพอยู่บนสลักอย่างเงี้ยดูไม่รู้เลยว่าเป็นตัวอะไรดูไม่เข้าใจว่าภาพนั้นคือภาพอะไรเช้าวันที่สี่จะมีสัมมนาที่ศาลาคามวาสีว่าเราจะดูหนังให้เข้าใจได้ยังไง นะครับดูภาพนั้นภาพนี้แล้วมันเลยนำไปสู่ภาพวาดภาพจิตรกรรมภาพอะไรก็ตามแต่แต่ว่าก่อนจะไปดูภาพพวกนั้นดูภาพหนังตะลุงหนังตัวหนังใหญ่ให้รู้เรื่องก่อนให้เข้าใจก่อนดูให้เป็นก่อนนะครับอ่าแล้วก็พอหลังจากนั้นภาคของช่วงบ่ายก็จะมีกิจกรรมที่ พระราชวังบ้านปืนอันนี้เรียนเชิญอีกเช่นกันนะครับพระราชวังบ้านปืนบ่ายสองโมงจะมีการสัมมนาว่ายุคสมัยรัชกาลที่ห้าเป็นยุคสมัยที่มีการผสมผสานของหุ่นหลากหลาย และหนังต่างประเทศก็เข้ามานั่นคือเป็นจุดเปลี่ยนบางอย่างว่าหุ่นในประเทศไทยนั้นได้เดินทางไปสู่จุดไหนบ้างนะครับจะมีอาจารย์สุรัตน์จงดานะครับที่เป็นคนเชี่ยวชาญเรื่องหุ่นหลวงมาร่วมพูดคุยสังเกตเทศกาลพูดเรื่องหุ่นอย่างเดียว ถ้าเราเจอเทศกาลทั่วไปบางทีคืออาจจะมีแบบขายของบ้างคอนเสิร์ตบ้างอะไรบ้างนี่คือเทศกาลหุ่นเราพูดเรื่องหุ่นนะครับแล้วก็ตกเย็นเวลาสี่โมงเรียนเชิญนะครับเราจะมีการเล่นหนังนะครับหนังใหญ่หนังตะลุงนี่แหละนะครับถวายที่หน้าพระบรมรูปรัชกาลที่ห้าเสมือนกับสิ่งที่เคยเกิดขึ้นสมัยที่หลวงพ่อฤทธิ์เคยจัดถวายนะครับเวลาสี่โมงตรงเวลาเดียวกันกับประวัติศาสตร์เลยนะครับในวันที่สี่ นะครับหลังจากนั้นตอนช่วงเย็นจะมีการแสดงนะครับมีหุ่นกระบอกมีหนังตะลุงวัดพระพาชัยหนังใหญ่วัดพระพาชัยแล้วก็หนังใหญ่ ของบ้านดอนแสดงแล้วก็จะเรียนเชิญหนังตะลุงที่เป็นครูอาวุโสไปร่วมแสดงด้วยนะครับเป็นการแสดงชุดมหาเพตราก็คือเล่าเกี่ยวกับเรื่องของประวัติของเพชรบุรีแต่ว่าเป็นสั้นๆแต่จะเป็นการแสดงร่วมกันของหุ่นต่างๆและจะเป็นครั้งแรกของการทำพิธีเชิดชูเกียรติศิลปินครูอาวุโสนะครับซึ่งน้องฟลุกก็ได้ ได้ได้นำเสนอมาแล้วก็คือมีหน่วยงานของเขาเรียกว่าสมาพันธ์หุ่นโลกนะครับจริงๆเขาเข้ามาตั้งแต่เมื่อสองปีที่แล้วที่มีการถ่ายทอดสดถ้าเกิดใครได้กลับไปดูนั่นคือประธานสภาเลยท่านบอกว่าท่านยินดีและท่านเห็นด้วยและตื่นเต้นมากที่เรามีการศึกษาแล้วก็สืบสานศิลปะหุ่นเงาซึ่งถือเป็นหุ่นที่เก่าแก่ที่สุดในโลกจะมีใบเชิดชูเกียรตินะครับจากยูนิมาก็คือสมาพันธ์หุ่นโลกมาให้กับตัวครูหนังนะครับเพื่อที่จะเชิดชูนะครับสิ่งที่ครูได้รักษานะครับวันที่ห้าก็มีไปที่ชะอำตรงนั้นก็พูดง่ายๆว่าเราต้องการให้หุ่นของเรากระจายไปสร้างความเรียนรู้หลากหลายอันนั้นก็เป็นเรื่องของการส่งเสริมท่องเที่ยวด้วยนะครับทางหาดชะอำก็คือเทศบาลก็ได้เปิดไฟเขียวว่าเอามาร่วมจัดกันเถอะ นะครับเพราะฉะนั้นในอนาคตศิลปินในหนังของเราครับเราสามารถที่จะอยู่ในพื้นที่ที่หลากหลายเพื่อจะให้คนเขาได้เห็นได้เรียนรู้ได้รู้จักรวมทั้งส่งเสริมการท่องเที่ยวผมไม่แน่ใจว่าเรื่องจริงหรือเปล่านะครับพี่พี่กรณ์แต่ว่า มีโรงแรมที่ผมจองเข้ามาเพื่อจะเข้ามาร่วมเนี่ยทีมงานเนี่ยเขาบอกทยอยเต็ม แล้วโรงแรมบอกว่าคนมาเที่ยวเทศกาลนี้ นะครับมันเป็น long weekend ด้วยนะครับก็ต้องบอกว่าถือว่าเทศกาลเราได้ส่งเสริมเศรษฐกิจร่วมกันท่องเที่ยวด้วยนะครับซึ่งท่านผู้ใหญ่ท่านผู้ว่าเองท่านเทศบาลต่างๆได้รับทราบหมดแล้วแล้วก็ร่วมสนับสนุนนะครับดังนั้นอันนี้ก็เป็นการนำเสนอให้ทราบว่าภาพรวมที่เราจะดำเนิน
เริ่มเริ่มกี่โมงครับห้าโมงเย็น
ห้าโมงเย็นจะเป็นดนตรีก่อนแล้วก็เป็นการแสดงมหาเภตราซึ่งเดี๋ยวฟลุกจะต้องไปแสดงด้วย
ครับ ครับ
จบจากการแสดงนั่นก็คือเข้าพิ
แล้วก็หลายๆคนหลายๆท่านนะครับไม่ต้องน้อยใจว่าทำไมฉันไม่ได้ตรงนี้ก็คือว่าทยอยให้ครูที่อาวุโสแล้วก็ได้สร้างลูกศิษย์เอาไว้นะครับแล้วก็เดี๋ยวปีต่อๆไปเราก็จะทยอยทยอยไล่ตามอาวุโสไปนะครับนะเห็นความสำคัญของทุกคนแต่ว่าปีนี้เป็นปีปีเริ่มต้น
เราจะมีเป็นใบประกาศของเทศกาลอยู่แล้วครับที่ที่มอบทุกท่านครับ
ใช่ใช่ครับ ใช่